สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะกับการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะจะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม ถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะก็จะมีชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะเป็นดวงโหราศาสตร์ไทยนะคะคืออิงโหราศาสตร์ไทยนะคะเพราะฉะนั้น ช่วงวันเกิดก็อาจจะไม่เหมือนโหราศาสตร์ตะวันตกก็สังเกตง่ายๆนะคะโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะนับช่วงกลางเดือน ของแต่ละเดือนชนกัน แต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกคุณจะเห็นว่ามันอยู่ช่วงปลายๆเดือนนั่นเองสังเกตง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูฝ่ายชาวธาตุไฟก่อนนะคะอาจารย์จะแยกเป็น ชาวธาตุไฟแล้วก็ดวงคนรักแล้วก็สรุปความสัมพันธ์นะคะก็จะมีประมาณนี้ในการพยากรณ์นะคะ ชาวธาตุไฟคนมีคู่คนมีสถานการณ์ปัญหาที่ ไม่ชัดเจนอยู่นั่นเองนะคะ พลังงานใบแรกของชาวธาตุไฟนะคะได้ไพ่ King of Cup สี่เหรียญแล้วก็ Queen of Cup หกดาบอัศวินดาบแล้วก็สี่ดาบนะคะ ไพ่ ราชาถ้วยเนี่ยเป็นไพ่พลังงานธาตุน้ำนะคะเพราะฉะนั้น ก็จะบ่งบอกถึงความ เขาเรียกว่าเย็นนะคะความเย็นลงปกติชาวธาตุไฟจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ใจร้อนทำอะไรก็คือ จะต้องสำเร็จ จะต้องได้ตามที่ตัวเอง มุ่งมา่ปรารถนาแล้วก็ ต้องกระชับและก็ต้องเร็วนั่นคือประมาณนิสัยของชาว ธาตุไฟนะคะแต่ปักนี้อาจารย์มองว่าคุณจะเหมือนกับ ปรับตัวของคุณเองได้มากขึ้น นะคะแล้วคุณก็คิดว่าคนนี้เป็นคู่คุณอยู่แล้วนะคะอาจารย์จะพูดนะคะว่าไพ่สองใบเนี่ยโทษทีค่ะ เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าลักษณะหางนาคเขาต่อกันเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าคุณสองคนเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กันอยู่แล้วเป็นคู่กันอยู่แล้วตั้งแต่ อดีตชาติปางก่อนก็ได้แม้ว่า จะมีไพ่ที่เป็นอัศวินดาบกับสี่ดาบแปลว่าความสัมพันธ์มันนิ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่บางคนก็บล็อกกันอยู่ไม่คุยกันนะคะ เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยแล้วมันจะไปต่อไหมเนี่ยมันนิ่งขนาดนี้นะคะชาวธาตุไฟก็อาจจะยังคิดอ่าแบบคือตัวเราอ่ะมั่นคงกับเขานะคะไพ่สี่เหรียญพร้อมที่จะเปิดใจ สี่เหรียญใบนี้ไม่เหมือนไรเดอร์เวท สี่เหรียญใบนี้จะมี หีบที่ถูกเปิดอ้าโชว์เงินอยู่ข้างในนะคะมีลูกกุญแจวางอยู่นั่นก็แสดงว่าชาวธาตุไฟ พร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็ยืนรอเขาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ก็ตามคนรักที่ นิ่งเงียบไปเนี่ยหายหน้าหายตาไปเนี่ยทำไมไม่อ่านไลน์ไม่ตอบไลน์อะไรกันอยู่เนี่ย คุณยังรอเขาอยู่คุณยังให้อภัยเขาเสมอนะคะคุณยังรักเขาและไม่คิดจะเปลี่ยนใจซะด้วยนะคะไพ่ขึ้นอย่างเงี้ย คุณมั่นใจเลยว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่แล้วต่อให้เขาจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมทำผิดพลาดหรืออะไรทำให้คุณเสียใจก็มีบ้างแต่ข้อดีของเขา ส่วนดีของเขาเมื่อหักลบกันแล้วคุณก็ยังมองว่าเขาเป็นคนที่ดีสำหรับคุณอยู่เสมอ คุณก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยเขานั่นเองนะคะไพ่จะออกประมาณนี้นะคะ ส่วนเขานะคะในไพ่หกเหรียญสองเหรียญนะคะ หกเหรียญคือการปรับความเข้าใจการ return อยู่แล้วนะคะอาจารย์ก็เลยยังมองว่า คนเนี้ยเขาก็ยังพร้อมที่จะกลับมา เขาเรียกว่าสารภาพความผิดอะไรบางอย่างนะคะไพ่ Tower เขาอาจจะ ใช้อารมณ์ใช้คำพูดที่แรงที่ไม่รักษาน้ำใจการกระทำบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจชาวธาตุไฟอยู่ก็ได้นะคะ อ่าเขาจะปรับตัวเขาเองก็คือไพ่สองเหรียญใบนี้คือการปรับตัวนะคะการหมุนเงินเนี่ย เหรียญที่อยู่ในมือที่เป็นการหมุนแบบการ balance อารมณ์ก็ได้เพราะฉะนั้นหรือการเปลี่ยนแปลงการปรับหรือถ้าเขาอยู่ทางไกลนะคะภาพเรือที่ ลอยลำอยู่ในน่านน้ำยังแปลถึงการกลับมามาคุยกันกลับมาเจอกัน แปดไม้เท้า ก็ยังจะสานความสัมพันธ์เนี่ยให้มันไปต่ออยู่ดีแหละค่ะนะคะ ไพ่ แปดเหรียญกับเจ็ดเหรียญไพ่ธาตุดินคือความมั่นคงเพราะฉะนั้น คุณสองคนเนี่ยก็จะต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ มีเป้าหมายที่ แปดเหรียญกับแปดไม้เท้าแปลว่าเป้าหมายในอนาคตที่จะมีร่วมกันที่จะ เกิดความมั่นคง มั่นคงในแง่ของสภาวะของจิตใจแล้วก็ สถานการณ์ของเรื่องของความเป็นอยู่ด้วยนะคะคนเราเนี่ยไม่ใช่ว่า มีแค่ใจให้กันนะ การเงินความมั่นคงของชีวิตต้องเกิดขึ้นด้วยความรักถึงจะมั่นคงเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าอันนี้จะเป็นการตอบ ตอบโจทย์ชีวิตของชาวธาตุไฟว่าคนรักคุณเขาอาจจะไปทำมาหากินไปสร้างเนื้อสร้างตัวเขา ไปทำตัวเขาเองอ่ะให้เกิดความมั่นคงแล้วก็กลับมาก็ได้นะคะไพ่เนี่ยอาจจะบ่งบอกอย่างนั้นเขาอาจจะอยู่ทางไกลไปทำงาน จังหวัดอื่นหรือประเทศอื่นหรือเขาเป็นชาวต่างชาติก็ได้ ที่มีเกณฑ์ที่จะต้อง เอ่อมาเริ่มต้นกันใหม่นั่นเองนะคะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์นะคะ เป็นหนึ่งไม้เท้าแน่นอนค่ะหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นกันใหม่อยู่แล้วคุณก็เริ่มต้นเจ็ดไม้คือฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ชาริออตด้วยนะหมายเลขเจ็ดสองใบนี่คือความเหนื่อยแน่นอนแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าพวกคุณจะกลับมาเจอกันมีเป้าหมายร่วมกันมั่นคงในความรักต่อการราชินีไม้แต่นั่นแหละค่ะเหมือนก็อาจจะยังต้องมีการพลัดพรากกันอีกนะคะเพราะว่าเป็นไพ่ ใบสุดท้ายเป็นเก้าเหรียญกับเดอะฟูพลัดพรากนี่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะคะ มันอาจจะแปลว่าคนรักของคุณน่ะหนึ่งแหละอยู่ต่างประเทศไหมสอง ธุรกิจหรืองานของเขาอาจจะอยู่ไกล อาจจะยังไม่ได้แปลว่ากลับมาอยู่เป็น ครอบครอบครัวแต่งงาน กลับมาอยู่แบบไม่ต้องไปอีกอ่ะอาจารย์มองว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็อาจจะยังมีการ เอ่อกลับมาเริ่มต้น แน่นอนแหละเริ่มต้น บางคนถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็อาจจะเออกลับมาแต่งงานแต่งการกันแต่แล้วก็อาจจะมองว่า เอ่อ ความมั่นคงอ่ะมันจะต้องมากกว่านี้ก็ได้นะคะให้เก้าเหรียญเนี่ยเพราะว่าเหมือนคนรักของธาตุไฟจะคิดเรื่องเรื่องเงินเรื่องของ การสร้างตัวเองให้แบบ พอที่จะไม่เดือดร้อนต่อ ต่อไปในอนาคตอันไกลอ่ะอาจารย์มองว่าเขาเป็นคน ชาริออตเนี่ยเป็นคนที่วางแผนเป็น เป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนที่เขาเรียก alert อยู่ตลอดเวลาไม่ไม่เป็นคนที่แบบว่า เฮ้ยแค่นี้พอแล้วนะอาจารย์มองว่าคนรักของธาตุไฟจะไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น ก็ยังเป็นคนที่จะแสวงหาความเติบโตให้กับชีวิตไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น คนรักของธาตุไฟอาจจะต้อง ทำใจนิดหนึ่งนะที่คนรักอาจจะเป็นคนที่เป็นแบบนี้ เป็นคนที่อยู่ไม่นิ่งนั่นแหละค่ะแต่เขาก็ทำเพื่อ เพื่อคุณ นะเพื่อคุณและเพื่อเขาก็เพื่อคุณทั้งสองคนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น การที่เราเชื่อใจกันปล่อยให้เข้าไปสานฝัน ตามความคิดความฝันของเขาแล้วคุณก็ไว้ใจกันนะอาจารย์มองว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นะคะอย่าไปหวาดระแวงกันมากมาย ไม่มีใครต้องการความ รู้สึกที่ไม่ไว้ใจกัน นั่นจะเป็นจุด เขาเรียกว่าจุดอ่อนแอในชีวิตรัก นะคะ อาจารย์ก็เสริม คำแนะนำนิดนิดหนึ่งนะคะในการครองชีวิตรักให้มันยั่งยืนก็คือต้องไว้ใจกัน นะคะถ้าเรามั่นใจแล้วเนี่ยคุณก็มั่นใจเนี่ยมันขึ้นราชินีถ้วยกับราชาดาบถ้าคุณมั่นใจในตัวเขา ก็ขอให้ไว้ใจกันความไว้ใจจะทำให้อีกฝ่ายน่ะ เกิดความมั่นใจแล้วก็มีความสุขว่าคนรัก ให้ความเชื่อมั่นอาจารย์มองประมาณนี้นะไม่ว่าเขาอาจจะบางครั้งแหละคนเรามันมีอารมณ์เนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะมีคำพูดคำอะไรที่มัน ทำให้คุณไม่สบายใจก็เมื่อเขาขอโทษหรือปรับความเข้าใจ โปรดจงให้โอกาสกันนะคะ โอเคค่ะเรามาดูคนโสดบ้าง คนโสดธาตุไฟ คุณได้ไพ่นะคะราชินีไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะสื่อสื่อความหมายที่ดีมากเป็นไพ่สเตรน เป็นไพ่ The The Hangman เป็นไพ่เด็กถือถ้วย เป็นไพ่ห้าไม้เท้าอ่ะอาจารย์แปลอย่างนี้ก็แล้วกันไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะว่า คนโสดนะที่จริงแล้วคุณแน่นอนแหละ คุณอาจจะโสดมานานแล้วล่ะไพ่ The Hangman คุณ คุณเหมือนปรารถนาเหมือนกันว่าอยากมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่คนที่เข้ามาเนี่ย ต้องพร้อมที่จะเริ่มต้น ชีวิตกับคุณแล้วไม่ใช่แค่ มาคุยเป็นเพื่อนอืม แบบ ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนอะอืมไปเรื่อยๆแบบเนี้ยห้าไม้เท้า คนโสดธาตุไฟไม่ได้ไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นปักเนี้ย มีใครเข้ามาก็คือต้องการที่จะ เป็นคู่รักเลยนะคะเป็นสิ่งที่ คุณสองคนเนี่ยนะคะจะต้อง ยกยกระดับความสัมพันธ์ไปเลยประมาณนั้นนะคะอาจารย์มองว่าแน่นอนแหละค่ะปักนี้คนโสดจะต้องมีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาแล้วคุณสามารถที่จะเป็นคู่รักกันนะคะอาจจะเจอกันเพราะเรื่องของการงานนะสี่ไม้เท้ากับห้าไม้เท้า อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันอาจจะต่างในแง่ของ ตำแหน่งหน้าที่การงานพอสมควรนะคะเพราะราชินีไม้ กับไพ่เด็กถือถ้วย นะคะอาจารย์มองว่าเขาอาจจะตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าคุณ power เขามากกว่าคุณนะคะแต่เขายอมรับ เขาไม่ได้ ไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์มองว่าชาวธาตุไฟคนโสดก็น่าจะเปิดใจได้แล้ว นะคะที่คุณหวังว่าที่จะ เป็นคู่เป็น ความรักที่ ชัดเจนนะอาจารย์มองว่าเป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ในสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ยังไงก็ มันก็ต้องมีการแบบเรียนรู้กันอยู่ดีค่ะไม่ว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นสิ่งใหม่ๆเราจะมองว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรเร่งเร้ารวบรัดค่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดก็โปรดจง ใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะแล้วก็พิสูจน์นะคะให้เขาเห็นถึง อ่าอย่างเงี้ยความ ชัดเจนของคุณด้วยแล้วก็ ความมั่นคงของคุณด้วยอันนี้ก็ต้องเป็นอันดับแรกๆเลยในการพิจารณานะคะในเรื่องของความรักอาจารย์มองไม่ว่าใครก็ตาม ก็ต้องการคนที่เข้ามาเป็นคู่เนี่ยมีความมั่นคง support ซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันได้ไม่ได้เป็นภาระของอีกฝ่ายนั่นเองนะคะอาจารย์มองประเด็นนะประเด็นนี้นะคะคนโสดนะคะคุณจะเจอแน่นอน โอเคนะคะก็ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้นะคะก็ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ชาวธาตุไฟแล้วก็คนที่เข้ามารับชมรับฟัง จงสมหวังในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะมีคู่รักที่แบบรักและจริงใจต่อกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ